ผมสั่งกล้องนะครับจาก Aliexpress มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นของ TOPDON นะครับ รุ่น ที เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ภาษีนะครับมันก็ถูกบวกกันไปเรียบร้อยแล้วครับพอสั่งซื้อมาตัวเดียวครับเขาก็ส่งมาให้นะครับ มารวมภาษีมาแล้วนะครับ ราคาก็พอสมควรนะครับ ตัวนี้มันใช้กับโทรศัพท์มือถือระบบ Android นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเป็นตัวของยี่ห้อ Samsung เนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่สำหรับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยมีวิธีการแก้ไขนะครับ อยู่ในนะครับลิงก์ด้านล่างนี่แหละเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะ อันนี้เขาแกะก่อนนะครับเขาก็ห่อกันมานะครับซองสีเหลืองๆอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ใส่มาอย่างนี้นะครับ ก็มันอาจจะเละตุ้มเป๊ะนะครับ บางบางผลิตภัณฑ์นะของ Aliexpress เละเทะไปเลย แต่บางสายเขาก็ห่อดีครับ ตอนนี้มันบุบนิดๆหน่อยๆครับโอเคช่างมัน ก็ถ้าเรามั่นใจนะครับว่าเราจะใช้มันนะครับ เพราะว่าบางทีมันเสี่ยง ถ้าคุณจะสั่งเนี่ยก็อยากให้สั่งผ่านของออนไลน์ของไทยก็ได้นะครับ มันจะแพงกว่านะครับ พอสมควรเลยละแต่ว่ามันคืนของได้ไง แต่ว่าผมใช้ประจำนะครับ ตัวเนี้ยบางทีใช้กับระบบ motherboard มั่งบางทีก็ใช้กับระบบไฟฟ้ากำลังมั่งนะครับ หรือดูไอ้พวกระบบความร้อนนะครับของแอร์ของตัวตู้ control ต่างๆนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ผ่านมือถือนะครับ บางทีเราต้องอาศัยการนะครับบันทึกภาพนะในการที่ว่าจะไปซ่อมงานนะครับ เหมาะครับสำหรับอ่าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันพกพาไปไหนตัวไหนได้นะครับ แต่ว่าราคาอาจจะสูงนิดนึงครับตัวนี้มันก็จะแข็งแรงครับเนี่ย มันก็อยู่ในกล่องอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวจะแกะกันมาให้ดูเลยนะครับ ว่าไอ้ข้างในนี่มันมันเป็นยังไงนะครับ นี่มีความจำเป็นไหมสำหรับช่างนะครับ ที่เราจะซ่อมเราจำเป็นที่ต้องใช้ไอ้เจ้าเครื่องมือไอ้เจ้า Infrared เนี่ยเห็นที่เขาใช้ใช้กันเนี่ยจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับงานที่ต้องเราจะไม่ไปจับอุปกรณ์ชิ้นส่วนตรงนั้นนะครับ คือถ้าเราวิเคราะห์เองมันก็วิเคราะห์ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมก็เลยซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาเสริมงานนะครับ พอมีแต่งานมันจะนานนะครับ หรืองานบางงานเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการภาคบริการประชาชนเนี่ยก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยเหล่านี้ว่าไฟระบบต่างๆเนี่ยมันดีไหมถ้าไม่ดีผมก็จะถ่ายรูปเงี้ยอัดเป็นคลิปวิดีโอไปเลยครับ ก็ไปนำเสนอคณะผู้บริหารนะครับ เนี่ยก็เลยให้เขาจะได้ present งานได้ครับใช้ใช้หลากหลายนะครับ บางครั้งการปีนป่ายนะครับ ผมก็จะใช้รุ่นหนึ่งนะครับ ถ้าผมมีบันไดขึ้นไปเนี่ย ผมใช้ตัวหนึ่งนะครับ จะไม่ได้ใช้มือถือนะ ใช้รุ่นหนึ่ง มันจะใช้คล้ายๆเป็นคล้ายเป็นด้ามปืนนะครับไอ้ตัวนั้นก็ใช้ดีครับไว้สำหรับงานปีนป่าย มันจะได้ไม่ร่วงหล่นลงมานะครับ ใช้มือเดียวถือนะครับ ใช้ได้เลยไอ้ตัวนี้มันเข้ามือถือนะครับ ทีนี้นะครับก็ผมก็ วิธีการสั่งนะครับก็นะครับเนี่ยคุณก็ไป จัดซื้อนะครับ ตามเนี้ยนะครับ แต่ว่ามันมีหลายรุ่นนะ เยอะมากนะครับ แต่ว่าการเลือกซื้อเนี่ยคุณดูไว้ที่มันมีรีวิวเยอะๆนะ สำหรับไอ้เจ้า Aliexpress อะเพราะบางที่นะ ที่เจอมานะ บางทีมันไม่ส่งนะคุณนะเออผมเจอมาแล้วแหละ แต่ว่ามันเล็กน้อยไง แต่พวกเนี้ยราคามันก็จะพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยดูที่คอมเมนต์เยอะๆนะครับ การเลือกสั่งซื้อนะครับ มันก็เหมือนร้านค้าออนไลน์ของเรานี่แหละนะครับ บางครั้งมันก็ส่ง สินค้าที่ไม่มีคุณภาพมาให้ครับ หรือสินค้าที่มันบุบๆอ่ะแต่ตัวนั้นมันมันคืนได้นะครับสำหรับ ออนไลน์ของเราอ่ะ แต่บางร้านถ้ามันก็น่าดูนะมันไม่คืน มันมาโทษเรา เจอครับก็ก็ไม่ไม่ก็ไม่ซื้อขายกันละนะครับ แต่มีน้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะ ทำงานยังไง เราสามารถศึกษานะครับ คู่มือต่างๆเนี่ยทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับพอ เราสั่งมาปุ๊บเนี่ยครับให้ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ว่ารุ่นมันตรงไหมครับทีนี้ผมซื้อมาแล้วมันก็ตรงแล้วมันใช้กับ Windows ก็ได้นะก็เลยซื้อมานะครับ มามาเริ่มแกะกันเลยนะครับนี่ครับ มันไม่ใช่ของเก่าเก็บนะครับ นี่มันเป็นของใหม่นะครับ ดูสภาพแล้วแหละ บางที่นะครับ แต่ว่ามันเป็นของสต็อกไทยที่เจอมานี่เอาของเก่าเก็บมาให้เรานะครับ บางที่เขาเขาก็เปลี่ยนให้นะ เพราะว่าเปิดมาปุ๊บนะครับ ยางร่อนนะครับ ยางแตกแสดงว่าเก็บไว้นานมากนะครับ วัสดุเสียนะครับ บาง บางที่เขาก็คืนให้เรานะครับ อาจจะเป็นส่วนลดนะคืนเงินมาให้นะครับ ก็น่ารักดีนะครับสำหรับลูกค้านะครับ แต่บางที่นี่ไม่ยอมเลยครับ บอกว่าเราสั่งแล้วตรง ตรงตามสเปคที่คุณสั่งนะครับ อ่าโอเค นี่ก็แกะนะครับ มันมีอยู่ประมาณสาม สองสามชิ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ มันจะมีที่ปิดเลนส์แล้วก็ มีโฟกัสนะครับ ขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับ นี่ก็ อันนี้เป็นตัวล็อกฐานนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ ผมว่าเขาเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ ในเรื่องความแข็งแรงนะครับ มันคล้ายๆเป็นอลูมิเนียมนะ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็กดไปมันก็จะเป็น มันก็จะไปล็อกกับมือถือนะครับ ข้างในนี่มันจะเป็นกล่องนะครับ เอาใส่เข้าไปได้นะครับ ใส่กล่องแล้วครอบมันเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ นี่ไว้สำหรับกันตกนะครับสำหรับเวลาเราเสียบกับช่อง ยู เอส บี นะบางทีมันหลุดไง คุณเสียบเสียบไปแล้วกล้องคุณหลุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันตกทีมก็พังเลยนะครับ เนี่ย เขากันตกนะครับสำหรับอุปกรณ์เนี่ยคือกันกันกล้องคุณหลุดเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับกันหลุดนะครับ ก็ดีนะ ยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับ เนี่ย มียี่ห้อนี้นะครับ ก็มีตัวล็อกมาให้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็มีสายนะครับ สายตัวนี้นะครับต้องต่อเนี่ยอุปกรณ์ของคุณเราต้องรับระบบ โอ ที จี ด้วยนะครับ ก็ดูวิธีแก้นะครับในลิงก์นะครับ การเปิด โอ ที จี นะครับสำหรับกล้องตัวนี้เป็นกล่อง vivo นะครับ มันใช้ไม่ได้ครับ แต่ว่าผมต้องไปเปิด โอ ที จี นะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วครับ มันใช้ได้นะครับ เอามือถือเก่าๆมาทำเป็นกล้อง Infrared นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่า คุณสมบัติของมันเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณสมบัติโดยทั่วไปเนี่ยก็จะถูกระบุไว้นะครับ ในเว็บไซต์หลักนะครับ ของ TOPDON นะครับ จริงๆยี่ห้ออื่นก็เหมือนกันนะครับ คุณก็เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้มันจะมีสเปคบอกไว้นะครับ มันจะบอก โดยนะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการติดตั้งนะครับ อันนี้นะครับจะจะมีพวกคุณสมบัตินะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็ มีการใช้งานนะครับ เขาก็บอกว่าทำอะไรได้บ้าง บ้างนะครับเนี่ย และในภายในกล่องนั้นจะมีผลิตภัณฑ์บรรจุอะไรบ้างนะครับ อันนี้มาดูทางด้านฝั่งขวามือนะครับคำว่าสเปคนะครับ ก็คือคุณสมบัติ เบื้องต้นนะครับ ของกล้องตัวนี้นะครับ อ่าบางครั้งเราก็นะครับ ก่อนที่จะซื้อเนี่ยบางทีเรายังไม่เห็นไอ้เจ้าตัวนี้ไง ซื้อมาแล้วมันถึงมาเห็นไง มันก็เป็นแบบนี้ผมก็เลยโอเค มาพูดให้ฟังนะครับ มารีวิวให้ฟังว่าให้คุณจะเอาดีไหมนะครับไม่เอาไม่เอาก็ได้นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นทางเลือกนะครับ มันจะเป็นตัวภาคภาษาอังกฤษหมดนะครับ ทีนี้มันจะมีนะครับค่า ไอ อาร์ resolution ก็คือจำนวนพิกเซลนะครับของจอของตัวก็คือตัวรับนั่นแหละครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบหก คูณ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก็คือจอเล็กๆประมาณขนาดนี้นะครับ ที่มันจับภาพมานะครับ แล้วปรากฏบนมือถือของเรานะครับ ก็คือค่าเท่านี้ มันมาปรากฏบน พี ซี มันก็เท่านี้นะครับ มันไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้นะครับ มันก็จะเป็นจอเท่านี้ ถ้ามันขยายมามันจะดีมากเลยนะครับ ขยายเท่าเต็มจอของ พี ซี นะ ผมที่ผมอยากจะได้ มันมีนะ แต่ผมว่ามันราคามันจะสูงมากเลยแหละสำหรับไอ้เจ้ากล้องที่มันมีคุณสมบัติแบบนั้นนะ resolution มันต้องมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ จำนวนนะครับ มันจะมี Museum Range นะครับ แล้วก็ frame rate ตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับเนี่ย แล้วก็มี ตัวนะครับคุณสมบัติต่างๆนะครับ Measure Distance ก็คือตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ห้าร้อย เมตร มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีพวกแถบบอกสีเนี่ย สิบ สีนะครับ มีการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็มีการนะครับ Rendering นะครับ Custom Rendering คือการสร้างภาพนะครับ Temperature Rate Museum Mode ก็คือการ ไม่สัมผัส นะครับ คือการวัดแบบไม่สัมผัสนะครับ Observative Mode นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ที่ผมชอบมากคือ พี ซี Based Analysis นะครับ ซอฟต์แวร์นี้ คือมันติดต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ได้กับโน้ตบุ๊กได้นะครับ ผมก็เลย ซื้อมานะครับ เพื่อจะมาติดตั้งกับเจ้าตัว เครื่อง PC นะครับ ไว้สำหรับสองงานเลยนะครับ แล้วก็ ดูเลยเพราะส่วนใหญ่จะ ก็จะซ่อมผ่านทาง PC เป็นหลักนะครับ ผ่านหน้าจอนะครับ มันจะได้เปิดอะไรตัวอะไรได้สะดวกสะดวกนะครับ ก็นี่ครับ เนี่ยถ้ามันเพิ่มตรงนี้นะ สักหนึ่งพันเนี่ย โอ้โห เยี่ยมมากเลยครับ แต่ว่ายังไม่เคยเจอเลยนะ ผมพยายามหานะว่า กล้องตัวไหนครับที่มีคุณสมบัติมากกว่านี้นะครับ ก็นะครับไปดูได้ในตามเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวมาดูการ ติดตั้งครับเป็นยังไงเข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่านะครับ TOPDON ที เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะไปเจอหน้าเว็บไซต์หลักของเขานะครับ มันอยู่แรกแหละ คลิกเข้าไปนะครับ เข้าหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับจะมีช่องดาวน์โหลดอยู่นะครับ ก็ไปกดดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ ส่วนไอ้เจ้าถ้าจะติดตั้งในมือถือก็ใน Play Store นะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดเอานะครับ จะมีอยู่นะครับ หลายเวอร์ชันนะครับ ก็คือสรุปคือมีเวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่านะครับ แต่ที่มัน work เนี่ยก็คือ ศูนย์จุด หกศูนย์เก้า นะครับ ที่มัน work สุดนะ ไอ้ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดสองห้า เนี่ย มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดาวน์โหลดติดตั้งทั้งสองตัวเลยนะครับ ว่าเวอร์ชันไหนที่คุณชอบนะครับ แต่ผมชอบเวอร์ชัน ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดออกมาแล้วเรามาติดตั้งทั้งสองตัวเลยนะครับ มันติดตั้งเนี่ยผมติดตั้งบน Windows นะครับ ผมลงใน Windows สิบเอ็ด ลงในเครื่องนะครับ อ๋อรอเดี๋ยวติดตั้งมาแล้วนะครับ มันมีเห็นไหมครับด้านบนมีของ TOPDON กับ ที ซี นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะลองมาทดสอบดูนะครับว่า ชอบตัวไหนนะ เรา ไม่จำเป็นที่ต้องต่อเข้ามือถือก็ได้นะอันนี้เป็น หนึ่ง จุดสองห้า น่าจะตัวนี้ อ่า มันจะเป็นหน้าตาที่ดูแปลกแปลกนิดนึงนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมไม่ชอบใช้อ่ะ แล้วคุณก็ต้องมากดไอ้ตรงรูปของเทอร์โมมิเตอร์นะ ถ้ากล้องเราต่อได้ครับ มันก็ขึ้น ที เอส ศูนย์หนึ่ง Camera แบบนี้นะครับ อ่า จอแสดงผลมันแสดงเท่านี้อย่างที่ผมบอกว่ามันทำได้แค่สองร้อยห้าสิบหก นะครับ คูณหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประมาณเท่านี้เองนะเนี่ย มันมันมันไม่ใหญ่ไปกว่านี้ผมลองแล้ว คุณจะขยายอะไรมันก็ใหญ่เท่านี้ นะครับ ก็ยังผิดหวังนิดๆ ถ้าอยากจะให้มันใหญ่กว่านี้นะแล้วก็เป็นมันแสดงเป็นแนวตั้งนะอันนี้ก็ ผมลองเอา motherboard นะครับของ โน้ตบุ๊กที่มันมีปัญหาอยู่นะ ลองมา test ดูนะครับ ตัวสีที่มันเปล่งแสงมาคือมันเปล่งแสงพลังงานออกมา แต่ว่านะครับการตีความหมายเนี่ย ในการในในของช่างเนี่ยถ้าเราตีความหมายว่ามันช็อตเนี่ยบางทีมันไม่ใช่นะบางทีมันอาจจะมี ตัวช็อตนะครับอยู่ทางด้านหลัง output มันนะครับทำให้ตัวมันทำงานหนักก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องไปตรวจดูนะครับ ไม่ใช่ว่าทึกทักอะไรมันเสียนะครับเปล่งแสงมาแล้วเสีย ไม่ใช่นะครับ นะทีนี้ ก็เดี๋ยวมาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับนี่เวอร์ชัน ศูนย์จุดหกเก้า นะครับตัวนี้ครับผมชอบตัวนี้ครับเพราะว่ามัน มัน match กับ ตัว Windows นะครับแต่ปัญหามันมีครับตัวนี้เหมือนกันนะครับก็ เปล่งแสงออกมาเป็นค่าสีส้มนะครับตัวนี้เป็นภาคควบคุมนะครับ ยู เอส บี port ของโน้ตบุ๊กนะครับ เหมือนว่าดูเหมือนว่าตัว output มันจะมีปัญหาหรือตัว ไอ ซี เขาเองมีปัญหานะครับ แต่เวลามาตั้งแล้วมันต้องมาตั้งทุกครั้งเลยนี่คือข้อเสียนะ มันต้องมาหมุนมาหมุนมุมมันอะ คลิกตรง นะครับตั้งค่านะครับแล้วก็มาหมุนมุมนะครับ การตั้งค่าอยู่ด้านซ้ายมือนะครับนี่ นะทีนี้จะมาลองดู test มาเดี๋ยวผมเปิดกล้องตัวบนนะครับอีกตัว มาขยับนี้แล้วก็ จะเอาเจ้าตัวนี้มาเทียบกันดูนะครับแบบนี้เออ ครับคู่ๆกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องหาเอาไขควงมาชี้นะครับน่ะเห็นไหมครับตัวนี้ เป็นชิป ยู เอส บี นะครับเป็นระบบพักจ่ายไฟของ ยู เอส บี มีปัญหานะครับ ทำให้มันร้อนนะครับส่วนไอ้เจ้าตัวสีส้มๆมันนี่มันอยู่ตรงนี้มันเป็นชิปพักจ่ายไฟนะครับ มันแค่จ่ายไฟให้กับตัวร้อนเฉยๆแล้วตัวเวลามันทำงานเนี่ยตัวมันจะเปล่งแสงอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะครับมันไม่ได้เสียนะ ไม่ใช่ว่าเปล่งแสงแล้วเสียมันไม่ใช่นะครับก็คือมันเปล่งแสงเต็มที่แบบนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับ อาจจะต้องไปวัดโหลดอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือบางครั้งเนี่ย หาไม่เจอจริงๆจะต้องยกตัวมันออกมาเลยนะครับ แล้วลองจ่ายกระแสไฟเข้าไปดูนะว่ามันกินกระแสไหมนะครับมันถึงจะสรุปได้ว่ามันเสียนะครับ ก็นี่ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมพยายาม กดออนเครื่องนะมันมัน ตอนนี้ไฟจ่ายไปแล้วนะครับเนี่ยไฟจ่ายไปแต่ว่ามันเปิดไม่ติดนะครับตัวเนี้ย เรียกว่ามันติดโปรเทคอยู่นะครับมันไม่ยอมจ่ายไฟให้นะครับ ข้างใต้ก็จะเป็นตัว พี ซี เอช มันมีไฟจ่ายเข้าระบบตัว motherboard พี ซี เอช นะครับแล้วก็มีไฟจ่ายจาก ไอ ซี นะครับ ไอ ซี Switching ครับที่มันจ่ายไฟอยู่นะ มันทำงานอยู่นะตัวเนี้ย ครับเห็นไหมครับว่ามันจะดูได้ในใน PC นะ มันก็ชัดอยู่นะครับเนี่ย ทีนี้เจ้าเลนส์เนี่ยเจ้าเลนส์เนี่ยเวลาเราปรับเนี่ยตรงเนี้ยเราพอจะปรับได้นะครับ ก็ปรับให้ชัดนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือเนี่ยตัวเนี้ย ระบบเลนส์ของเขานะครับ อ่ามันปรับใกล้ไกลได้เนี่ยมันดูแบบไม่ ไม่เป็นปัญหาสักเท่าไหร่แต่บางรุ่นนะมัน มันต้องมีเลนส์ macro อะไรมาเสริมให้มันด้วยไง มันถึงจะชัดถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะมัวๆนะครับแต่ตัวนี้ถือว่าชัดนะ เห็นตัวอุปกรณ์แบบนี้ผมถือว่าชัดเลยแหละโอเคใช้ได้เลยล่ะความชัดเจนนะครับแต่ว่าแจ๋วเลย ครับมันจะต้องมีเลนส์เสริมนะครับ แต่ถ้าจะเป็นเจ้ามันต้องมีเลนส์เสริมนะถ้าแต่ละรุ่นน่ะเจ้าเป็นรุ่นของมือถือก็ต้องมีนะครับตัวเลนส์ macro ถ้าคุณจะส่องใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะเห็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะส่องไกลๆเนี่ยคุณต้องเอาเลนส์ macro เนี่ยออกแต่เจ้าตัวนี้มันเราสามารถหมุนเลนส์มันได้ไงอย่างนี้ตัวข้อคือข้อดีของเขานะครับ แต่เวลาเรา วิเคราะห์นะครับเนี่ยบางทีเราเห็นตัวร้อนแบบนี้นะบางทีมันผ่าน ตัว resistor นะฮะ แล้วตัว resistor มันเปล่งแสงนะครับ แล้วตัว resistor นะครับตัว R ในวงจรของโน้ตบุ๊กอะหน้าตามันคล้ายตัว C เลยนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ผิดเราคิดว่า R รั่ว R ช็อตไม่มีนะครับ R รั่ว R ช็อตนี่ไม่มีนะมันมีตัว C นะครับ แล้วมันจะเป็นตัวดำๆค้ำๆนะครับ ทีนี้ บางครั้งนะครับเราต้องถอดออกมานะครับมาวัดดูว่ามันช็อตจริงไหมแล้วลองจ่ายไฟเข้าไป ถึงจะรู้นะแบบนี้ แบบนี้ที่เปล่งแสงมากที่สุดก็คือตัว ไอ ซี ยู เอส บี นะครับเราอาจจะต้อง วัดในวงจรนะครับมันช็อตหรือเปล่านะแต่ หรือว่าถอดออกมานะครับนี่ ก็ลองมาลองผมมาทำให้ดูนะครับแบบนี้ ว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเราเป็นตัวชี้เป้านะครับแต่ถ้าคุณใช้พวก solvent นะครับเนี่ยคุณหยอดเนี่ยคุณหยอดเยอะแยะไปหมดเลย และถ้าในกรณีที่มันเป็นไฟไฟสูงล่ะพวกไฟเกิน สองร้อย สามร้อย โวลต์นะครับบินภาค พี เอฟ ซี แบบเนี้ย แล้วไปเจอบอร์ดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ คุณอย่าไปหยอดนะ หยอดแล้วก็ลองบางทีบางครั้งเนี่ยสาร ที่คุณไปหยอดนะมันติดไฟเช่นทินเนอร์อย่างเงี้ยนะครับ พอคุณล้างนะครับในส่วนของภาค switching ไฟสูงหรือไฟที่ใช้กระแสสูงเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือต้องทำให้มันแห้งก่อนนะ ถ้ามันไม่แห้งแล้วคุณไปจ่ายไฟเนี่ยคือไฟติดขึ้นมาเลยนะครับ มันจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับการใช้พวกเคมีต่างๆแล้วเอาไปสัมผัสเนี่ย ไฟมันจะลุกขึ้นมานี่ข้อระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ดไหนก็แล้วแต่นะครับมันมีความร้อนเกิดขึ้นเนี่ย หยอดหยอดหยอดเข้าไปเห็นช่างเขาหยอดเนี่ยต้องไม่ระวังนะครับเกิดมันไปสารตัวนั้นมันติดไฟขึ้นมาเนี่ยบอร์ดคุณไหม้เลยนะครับ แต่ว่าในกรณีพวกนี้ของโน้ตบุ๊กของอะไรเนี่ยมันใช้ไฟไม่มากขนาดนั้นนะครับไม่ใช่ไฟสามร้อย สี่ร้อยโวลต์ ในตัวระบบภาค พี เอฟ ซี นะครับหรือไอ้พวก วงจร พวกอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์เครื่องเชื่อมอะไฟสูง ทีนี้มาดูการติดตั้งนะครับ ผมก็จะซื้อไอ้เจ้า ตัวแบบนี้นะครับ มาติดตั้งนะครับ ราคาไม่กี่ตังค์นะครับเนี่ย ผมไปหาซื้อตามแถวคลองถมมานะครับ แล้วก็มาติดตั้งแบบนี้นะครับนี่ ติดตั้งนะครับ แล้วก็มีตัวหนีบนะครับ ชุดนี้ผมซื้อมาประมาณ อ่าแปดสิบบาทนะครับ เอาซื้อขามันมานะครับ แบบนี้ ไปเห็นนะครับ มันกองกองอยู่ในคลองถมนะครับ ผมก็เลยซื้อมาสี่สิบบาท แล้วก็ไปหาไอ้ตัวยึดกล้องมานะครับ เอาเรามาประกอบร่างกัน แล้วก็ได้ไฟมาดวงนะ ไฟอยู่ด้านบนนะครับ ก็ถือว่านะครับ ไป ตลาดคลองถมนะ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมจะไปหาของไอ้เจ้า ขาพวกนี้เนี่ย ขายถูกครับ สี่สิบ สามสิบ ไปถึงร้อย ตัวห้าสิบบาทนะครับ ได้มาเยอะเลย ทั้งขาทั้งอะไรนะครับ บางทีผมก็ไปหาเลนนะ อ๋อ ถ้าคุณตาได้ได้ตาลายเสียเฉพาะของช่างนะ ถ้าเป็นช่างอะคุณไปหาได้เลยนะครับ ไปต่อรองเขาขายผมซื้อเกือบทุกอาทิตย์นะ ซื้อมาเก็บนะครับ บางทีพวกก็ไปซื้อพวกถ่านบ้างหนึ่งแปดหกเก้าศูนย์นะครับ ก็ไปซื้อมา หรือบางทีก็เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ต้องดูเนาะ ต้องเสี่ยงนิดนึงอ่ะ ทีนี้นะครับ ก็ต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็มาลอง นะครับ ที่ดูเดี๋ยววิธีการต่อเท่านั้นเองนะ ส่วนการ test ก็เหมือนเดิมครับ เนี่ยก็ปรับ ปรับแบบนี้นะครับเนี่ย ต่อไปผมก็จะมาติดตั้งนะครับ ผ่านมือถือนะครับ ของ Samsung นะครับ ผ่าน Samsung นะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่น เอ ศูนย์ ห้า นะครับ ก็ มันก็ลงได้ตามปกติ เพราะว่าเครื่องมันรองรับ โอ ที จี นะครับ ลงแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยนะครับ ใน Play Store แล้วกดไปนะครับ มันจะให้เข้ามา Connect นะครับ แล้วกด Connect ไปนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ กล้องนี้ผมแขวนไม่อยู่นะครับ กับตัวติดนะครับ มันจะสตาร์ทเครื่องนะครับ มันจะเป็นเบอร์ๆอย่างเงี้ย มันไม่มีปัญหานะครับ ครับ มันก็จะเริ่มทำงานนะครับ เป็นรับแสงโดยทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้ ก็เจ้าเมนบอร์ดตัวเดิมนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายไฟลงไป อ๋อนะครับ เดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ มันก็ มันเหมือนว่ามันจะชัดกว่าใน พี ซี ใช่ไหมครับ เพราะว่า ตาม solution ของเขาเนี่ยครับ ค่าความละเอียดนะครับ สองร้อยห้าสิบหกคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เนี่ย ในมือถือมันจะพอดีนะครับ เขาจะอิงส่วนใหญ่เนี่ยจะอิงในมือถือ มือถือจะชัดมากนะครับ จะชัดเหนือกว่าในตัว ซี พี ยู แล้วการต่อ เนี่ยมันต่อตรงไง มันไม่เหมือนกับ ซี พี ยู ของ พี ซี อ่ะ มันต้อง ผ่านพอร์ต ยู เอส บี อะไรต่ออะไรเข้ามากว่าจะถึง ให้มาแสดงภาพภาพมันเลยไม่ค่อยจะชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดอะไรนะ ไอ้ตัวสีส้มๆด้านบนนั่นนะมันแค่เป็นแสงสะท้อนจากไฟนะครับ ยังไม่ได้เปิด แหล่งจ่ายไฟมันไม่ได้หมายความว่ามันร้อนนะครับ เพียงแต่ว่ามันสะท้อนนะครับ มันแค่สะท้อนออกมานะครับ มันไม่ได้ร้อนจริงๆนะครับ เวลาเราใช้บางทีเรางงนะ คือต้องต้องวัดก่อนปล่อยกระแสไฟเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับ วัดก่อนปล่อยกระแสไฟ พอเราเปิดเครื่องนะครับนะที่ผมเริ่มเปิดออนเครื่องมานะ มันก็จะมีการทำงานนะครับ ก็จะมีตัวที่มันสีเปล่งขึ้นมาก็คือ มีการทำงานเกิดขึ้นนะครับ มีการทำงานเกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้มันมี option อยู่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็จะใช้ได้ง่ายกว่าในตัว PC นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเอาเฉพาะตัวที่ว่าเปล่งพลังงานมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูนะ เห็นไหมครับ ก็เลื่อนตามนะครับ อาจจะกลายเป็นภาพขาวดำอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาพ ของรังสีความร้อนนะครับ ที่ ที่มันเปล่งออกมานะครับ อันนี้ก็ อยู่ในการทดสอบอยู่ในบนมือถือนะครับ ถ้าเราติดในมือถือเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ว่าเป็นตัวเล็กนะครับ แต่ว่าไม่มีตัวล็อกไง มันเสียบเข้าไปในตัว ยู เอส บี Type C แต่ว่ามันโอกาสที่มันจะหลุดร่วงมีนะครับ ถ้าคุณไปทำงานแล้วเกิดมันหลุดตกมาเนี่ย มันก็จะเสียหายนะครับ มันไม่เหมือนกับเจ้าเจ้ารุ่นที่ผมทำอยู่นะครับ ว่ามันมีตัวล็อกอยู่นะครับ มันก็เลยจะไม่ตก อันนี้ มันจะมีเลนส์ไมโครนะ อันนี้ก็ตกตัวเล็กนะครับ ของ Top ทู อันนี้ TOPDON นั่น Top ทู นะ ใช้ดีทั้งคู่นะครับ แต่ตัวนี้มันมันแพงนิดนึง เพราะว่ามันมีตัวยึดอยู่ ยึดกับกล้องนะครับ แล้วก็มันติดตั้งง่ายนะครับ แต่ก็นะครับมีมันมีความชัดเจนนะครับในระดับหนึ่งนะที่คุณสามารถ ถ่ายนะครับ ถ่ายรูปก็ได้หรืออัดคลิปอะไรยังไงเนี่ยมันได้นะครับ ผ่านมือถือเนี่ยสำหรับยี่ห้อ Samsung นะครับ ที่รองรับ โอ ที จี นะครับ เดี๋ยวจะมาลองนะครับ มาลองติดต่อในตัวของ ของ Oppo ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ คุณซื้อมาแล้วนะครับ มันก็ต้อง สมมติคุณมีของ Oppo เนี่ย คุณจะทำยังไงครับ นี่ลงไปแล้วนะ ลงไปแล้วด้วย แต่เชื่อครับวันนี้มันไม่ได้เปิด โอ ที จี นะครับ ถ้าไม่เปิด โอ ที จี เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะให้มัน connect อยู่นั่นแหละ
แล้วก็เราเปิดโปรแกรมนะครับ ปึ๊บ ขึ้นมา
คุณก็ต้องไปลง นะครับ ไปตรวจสอบว่าเครื่องคุณเนี่ย
ยังครับยัง
มัน โอ ที จี ผ่านไหมนะครับ
Continue device มันให้เลือกครับ
มันให้เลือกนะมันมองไม่เห็น มันมันก็ให้เราเลือก
มันบอกให้ผมเสียบ
อันนี้มันมองไม่เห็นนะ
นะครับ
มันให้เอาบอกให้หากล้องมาเสียบทั้งทั้งที่กล้องเนี่ยผมเสียบอยู่แล้วนะ
เห็นไหมครับเนี่ยมันมองไม่เห็น
เออ
มันมองไม่เห็น
ผมไม่รู้มันมียี่ห้อไหนบ้างนะครับ
มันมองไม่เห็นจริงๆ
ว่า คุณต้องไปเปิด โอ ที จี ให้มันก่อนนะครับ เปิดได้มันแค่ประมาณ ถ้าเราไม่ใช้เลยเนี่ยไอ้ โอ ทีจีเนี่ยมันก็จะปิด
ทั้งทั้งที่ นะครับ
โดยอัตโนมัติ ก็คือเป็นระบบของเขาเองอะนะครับมันไม่ได้เสียนะ
ซื้อมาทีก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่ามือถือของเรานะครับ
กล้องไม่ได้เสียมือถือคุณไม่ได้เสีย
เป็นของค่ายไหนนะครับแต่ค่ายเนี้ยผมดูแล้วมันไม่รองรับเลยนะครับ
เพียงแต่มันปิดเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยครับ Android ก็ใช้ Android หก ขึ้นไปนะ ส่วนใหญ่จะเป็น Android สิบ นะครับ ในรุ่นปัจจุบันเนี่ยเป็น Android สิบ ไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เป็นของ Samsung นะครับ มันเปิดให้อยู่แล้วนะวันที่เป็น N เอ หนึ่งห้า นะ เอ หนึ่งห้า ปกติครับ ก็หามือถือนะครับเก่าๆนะครับ เอามาทำเป็นกล้องดิจิตอลได้นะครับ ก็ ก็สะดวกดีครับในการนะครับบันทึกอะไรต่ออะไรเนี่ย ระหว่างการซ่อมนะครับ มันก็นะครับเหมือนเดิม เสียบปุ๊บไปมันก็ใช้ได้เห็นตามปกตินะครับแบบเนี้ย นะครับก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ย เราเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ มันจะมีบางตัวนะครับที่ผมต้องใช้จำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าตัวที่มันเป็นมือถือนะครับ แต่ว่ามันเอามาตรวจไอ้พวกนี้ได้ไม่ได้นะครับ มันก็ได้นะ แต่ว่าคุณต้องใช้เลนส์เสริมนะครับ ใช้เลนส์เสริมเข้าไปเพื่อจะมาส่องดูตัวใกล้ๆนะครับ เพราะบางรุ่นเนี่ยอย่างเป็นของที่มันเป็นมือแบบมือถือมาเนี่ย ที่ราคามันสูงว่ามันสูงเพราะว่ามันต้องวัดย่านแรงที่อุณหภูมิสูงมันถึงสูง แต่เราที่เราวัดเนี่ยมันไม่ได้อุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ ประมาณก็แค่ประมาณ สองสามร้อย องศาเนี่ยก็เนี่ยก็ได้นะแต่รุ่นนี้นะครับของ Unity นะครับเนี่ยมันก็เห็นนะเห็นไหมครับเนี่ย แต่ตัวนี้มันไม่มีเลนส์ macro อยู่ข้างหน้านะครับ เนี่ยเห็นไหมผมถอดเลนส์ macro มาแล้วแล้วมันมันจะมัวๆเนี่ยคุณต้องใส่เอาเลนส์ macro เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะชัดนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับงานนอกสถานที่นะครับ ที่ต้องปีนเสาปีนอะไรเนี่ย เพื่อจะไปส่องนะครับ ส่องไฟส่องหม้อแปลงส่องพัดลมนะครับ ครับเนี่ยก็เล็กๆน้อยๆครับในการ ซ่อมนะครับ ถ้าหากคุณจะต้องจำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับ ก็ลอง ลองดูนะครับ ลองดูรุ่นโทรศัพท์มือถือคุณ แล้วก็ ตัวกล้องด้วยว่านะครับ คุณรองรับไหมหรือว่าชอบไหมนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ